ได้หนึ่งแล้วอ่ะ เก่งมาก
เหลือสองทำไงดีอ่ะ
ไม่เป็นไร อ่ะ เอาต่อเลย
ใครแพ้ก็ลอง
โอ้ เก่งอ่ะ วู้ โอ้โห ได้ทั้งหมดกี่ลูก นับสิ นับ นับ
ลูก
นับยัง นับเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่
โอ้ เก่งมาก Good job.
เหลือห้า แม่ มันเก่งไหม
เก่งมากครับ
เว้ย กินไปไหนล่ะ ไม่อยากไปกิน
เอาเลย พร้อม โอ้โห
แม่ แม่เก็บให้หน่อย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาลูกใหม่เลย
กลัวหมด เฮ้ย ไอ้ ไม่ ไม่เอา
มาเลย มาเลย
มาจับให้แม่เอาให้หน่อย
เดี๋ยวแม่เอาให้ มาเลย โยนมาก่อน อ่ะ โอ้โห เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อย ได้มากี่ลูก นับเลย
ห้าลูก
นับก่อน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
อ๋อ หกลูก ใช่ไหม
ใช่